สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะดิฉันจะมาแบ่งปันการถักขอบริมนะคะสมมุติว่าผ้าสบายของเราลายนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเก็บริมกันค่ะ ดิฉันจะแบ่งปันการเก็บริมเหมือน ตัวนี้นะคะง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเราได้ความยาวพอละได้ดังที่เราต้องการแล้วทีนี้ก็เก็บ เก็บริมตามนี่เลยค่ะตามขอบนี่เลยค่ะ เก็บให้หมดเลยค่ะ เราจะเก็บแบบนี้ นะคะตามช่องแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ตามที่เพื่อนที่เพื่อนจะชอบนะคะนี่ค่ะ เราทำได้สองอย่างนะคะนี่เก็บริมแบบนี้ นี่ค่ะ ไล่ตามโซ่อย่างนี้นะคะ นี่แบบนี้ นี่ค่ะ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกค่ะ แต่ส่วนดิฉันดิฉันจะขอเก็บแบบนี้นะคะ อ่าดิฉันจะขอเก็บแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บริม นับตามนับตามเอ่อที่เราถักมาเลยนะคะนี่คือห้า ห้าช่องใช่ไหมคะห้าหลักที่เรา ถักมาก็ เราก็เก็บห้าหลักนะคะ พอมาถึงช่วงตรงกลางนี้อันนี้ก็นี่ก็สองหลักนะคะ สองครั้งนี่เพราะตรงนี้เราทำโซ่สองใช่ไหมคะช่องช่องว่างระหว่างกลีบนะคะ แล้วก็ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมคะ อ่าห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เห็นไหมคะห้าครั้ง ตรงกลางนี้ดิฉันจะไม่ทำนะคะดิฉันจะข้ามมาฝั่งนี้เลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็น นี่ค่ะ ห้าห้าหมดเลยนะคะ นี่ อ่าเห็นไหมคะก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็สองครั้งระหว่างช่องแบ่งนี่ก็สองครั้งนะคะ อ่านี่ ก็จะได้อย่างนี้ก็จะดูสวยดูดู เห็นไหมคะ อ่าโอเคเก็บ เราจะเก็บมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ดิฉันก็จะมาเก็บริมนะคะฝั่งนี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงคะนี่ทีนี้ก็จะมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเลือกเอาเป็นแบบสีตัดกับผ้าสไบก็ได้นะคะเป็นสีอ่อนๆนะคะสีเหลืองอ่อนฟ้าอ่อนชมพูอ่อนอย่างเงี้ยก็สวยดีนะคะเพราะว่าเราทำริมเล็กๆเนาะเนี่ยเก็บริมตรงเนี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาสีสันเพิ่มมานิดนึงก็ได้ค่ะ อ่า โอเคแต่ของดิฉันผืนนี้ดิฉันก็จะเล่นสีเดียวก่อนนะคะ พันเก็บหนึ่งครั้งก่อนนะคะ เราจะทำปุ่ม แบบนี้นะคะนี่ปุ่มตรงหัวมุมเนี่ยค่ะ นะคะเราเริ่มก่อนเลยโซ่ห้าครั้ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้านะคะ แล้วก็เกี่ยวเก็บวกกลับมาตรง ฐานเดิมเลยค่ะ โซ่ห้าครั้งแล้วเก็บฐานเดิมเลยนะคะ หลังจากเราทำ ปุ่มตรงนี้แล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็พันเกี่ยวเก็บอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอโทษนะคะเสียงตู้เย็นดังมากเลย ห้าครั้งแล้วทีนี้ก็โซ่ห้าครั้งค่ะเพื่อจะทำทำ บ่วงทำเนี่ยค่ะทำปุ่มๆเหมือนตัวเนี้ยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า วกกลับตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ ไปต่อค่ะทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วก็เราก็คล้องเก็บ ทำเหมือนเดิมค่ะ ห้าต่อห้านะคะ อ่าสอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้ ก็ทำยาวไปทั้งผืนเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการชายแบบนี้ก็ ไม่ยากนะคะก็เก็บ ริมนี้รายละเอียดมาอีกรอบนึง อ่า โอเคดิฉันจะทำให้ดูก็แล้วกันนะคะเนาะ เรามาถักตรงนี้กันก่อนก็แล้วกันนะคะเอาริมนี้มาถึงปลายนี้เรามาเจอกันฝั่งนี้ค่ะสมมติว่าเราถักมาถึงริมนี้แล้วนะคะทีนี้ตรงปลาย ตรงนี้เราเก็บเลยค่ะ ขอโทษที เปิดแฟลชนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็มาเก็บเนี่ยค่ะเก็บริมเนี้ยอีกรอบนึงค่ะริมแรกที่เราเอ่อเริ่มผ้าสบายนะคะตรงฐานนะคะ นี่ค่ะเก็บให้หมดเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะไล่เก็บให้หมดทุกช่องเลยนะคะ นี่ค่ะ ไล่เก็บให้หมดทุกช่องเลยเพื่อเขาจะได้ แน่นกระชับขึ้นมาเพราะตรงเนี้ยสังเกตดูไหมคะเขาจะเป็นหย่อนๆเห็นไหมคะเขาจะหย่อนๆมาหน่อย เราก็เก็บเขานิดนึง เก็บไล่มาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ นี่นะคะเนี่ยเหมือนอย่างมาถึงช่วงเนี้ย พอมาถึงช่วงเมย <laughs> พอมาถึงช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะหย่อนเกินไปใช่ไหมคะเราก็เก็บข้ามมาก็ได้นะคะเราเว้นสักเนี่ยเว้นตาหนึ่งก็ได้ค่ะ ตานี้เราไม่เก็บเราข้ามมาช่องนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเขาเขาจะได้ตึงนะคะเพราะว่าเขาจะหย่อนใช่ไหมคะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเราข้ามมาตาหนึ่งก็โอเคแล้วอะดูก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ อ่าเราก็เก็บไล่ตาไปอีกทีนึง เนี่ยค่ะพอเรามาถึงช่วงนี้เราก็ข้าม เพราะว่าเขาจะหย่อนมากเลยอะ ความจริงตาก็เท่าๆกันละค่ะแต่ทีนี้ อาจจะเป็นที่เราเริ่มเริ่มเป็นที่เราเริ่มก่อไงคะเขาก็จะหย่อนนิดนึง นี่เห็นไหมคะตรงเนี้ยหย่อน อ่าทีนี้เราก็ข้ามช่องนี้เราไม่เอาข้ามมาช่องนี้เลยค่ะเราข้ามถ้ามันหย่อนเกินไปเราข้ามแค่ช่องเดียวนะคะอย่าสองอย่าสองช่องนะคะ เพราะว่าถ้าสองช่องก็จะดูไม่สวยนะคะนี่ถ้าช่องเดียวก็ยังพอ ก็ยังดูได้ใช่ไหมคะนี่เห็นไหมเขาก็จะดูนี่นิดนึงเห็นไหมคะ โอเคค่ะ เก็บจนมาถึงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะมาถึงนี่แล้ว ถ้าชายตรงนี้เราเหลืออยู่เราก็คล้องเก็บมาพร้อมกับ ตอนที่เราเก็บนี่เลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คล้องเก็บมาเลย ตัด นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ส่วนชายนี่ดิฉันเก็บ ซ้อนมานี่แล้วนะคะ ที่เริ่มต้นมานะคะ ที่เริ่มต้นตรงนี้ดิฉันเก็บ พร้อมไปกับ ที่ฉันถักที่ดิฉันถักมาเมื่อกี้แล้วค่ะ นี่เห็นไหม นี่ก็ได้แล้วนะคะชายสวยงามไหมอืม ก็โอเคดูเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เราก็จะถักเหมือนกันกับฝั่งนี้ละค่ะ แต่ทีนี้ดิฉันก็จะไม่แนะนำแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็พอถักได้แล้วนะ ทีนี้อ่า ไม่สิ อ่า โอเคถักมาตรงนี้แล้วทีนี้ดิฉันก็ จะเก็บมาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บฝั่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เก็บไปให้หมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จะดูไม่ค่อยสวยเนาะ อ่าเก็บย้อนมาสักนิดนึง โอเค ก็จะได้เป็นมุมโค้งๆเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะได้เป็นมุมโค้งๆเหมือนกันนะคะนี่นะ โอเค แล้วก็ทำปุ่มเลยค่ะ พอทำปุ่มแล้วก็โซ่ห้าปุ่ม โซ่ห้าปุ่ม โซ่ห้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิคะ ทีนี้เราทำปุ่มแล้วก็เก็บห้าห้าครั้ง เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ทำ ตุ่มก่อน ดิฉันเรียกง่ายมากเลยค่ะ ตุ่มนะคะ แล้วก็คล้องห้าครั้ง แล้วก็ทำตุ่ม สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าครั้งนะคะ แล้วก็คล้องเก็บนี่เลยค่ะ นี่ ไปค่ะ ทีนี้ก็ถักยาวไปเลยค่ะ นี่ดิฉันถัก ริมสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ อ่า ทีนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ผ้าสบายผืนยาวผืนใหญ่ของเรานะคะ สมมุติว่าความยาวเราได้ที่พอใจนะคะนะ อ่า ทีนี้ดิฉันก็จะเก็บลาย ตัดทิ้งนะคะ เพราะเสร็จแล้ว อ่า นี่ค่ะ ทีนี้ส่วนชายริมนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหม เราก็นี่เลยค่ะ เราพันได้เลยค่ะ ได้กับนิ้วมือเรานี่แหละค่ะ ดูว่าเราจะเอาความยาวขนาดไหนนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องตัดครึ่งนะคะ เราจะตัดชายเดียวนะ นี่ค่ะ ถ้าความยาวเท่านี้ ความยาวก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราพับครึ่งก็ สมมุติว่าเราเอาความยาวเท่านี้นะ เรากะเอานะคะ ว่าเราจะเอาความยาวแค่ไหน สมมุติความยาวเท่านี้ใช่ไหมอ้าว เอานี่เราก็ นับมานี่เลยค่ะเอามานี่เลยได้เท่านี้ใช่ไหมคะโอเค พันนิ้วนิ้วมือเราเลยค่ะ ดิฉันทำแบบง่ายมากเลยนะคะ หรือไม่ก็หา วัสดุอะไรก็ได้ค่ะที่ที่เพื่อนๆ จะได้คล้องง่ายๆนะคะแต่ดิฉันจะเอาง่ายๆคล้องกับนิ้วมือนี่แหละค่ะ นี่ ความยาว เท่านี้นะคะ เท่านี้ใช่ไหม ดิฉันทำไมทำอะไรทุลักทุเลจังเลยอ่ะนี่ค่ะแล้วอย่างนี้นะคะทีนี้ก็พัน นิ้วมือเราเลยค่ะพันไป โซ่เราอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดโซ่ใช่ไหมคะ เราก็นับไปว่าให้ได้ห้าสิบเอ็ดโซ่หรือห้าสิบสองเผื่อไว้นะ คล้องนับว่าได้เท่าไหร่นะคะดิฉันลืมนับค่ะ โอเคสมมุตินี่เราก็นับเพราะ เพราะว่าชายเนี้ยที่เราถักมาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดโซ่ใช่ไหมคะแล้วเราก็ล่นลงมาหนึ่งโซ่สองโซ่สามโซ่สี่โซ่ แต่ก็เราก็มาริมๆนี่อีกเราก็นับไปละค่ะห้าสิบห้าสิบเอ็ดเส้นนะคะ แล้วก็ตัด นี่ ชายอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาคล้อง ชายนะคะง่ายๆดิฉันขอเอาสี่เส้นก่อนนะ อ่าสี่เส้นพับครึ่ง นี่ค่ะ แต่คล้องแล้วเราจะคล้องทุกตาที่ ทุก ช่องที่เรา เราจะคล้องทุกช่องเลยนะคะที่ ที่เราถักมาเนี่ยค่ะ ตา ไหนเนาะ ก่อนหาก่อนค่ะดิฉันหา ฝั่งนี้ผิดทางหรือเปล่าเอาฝั่งนี้งั้น โอเคเอาฝั่งนี้แล้วกันนี่นะคะนี่เออฝั่งนี้ง่ายกว่า เออว่าสั้นว่าดิฉันก็ได้อ่านี่ค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็เกี่ยวเก็บเลยค่ะ เนี่ยเกี่ยวโซ่เกี่ยวมาเส้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อ่าคล้อง เก็บ นี่ค่ะ ได้แล้ว หนึ่งนะคะ อ่าช่องที่สอง คล้องมา อืม นี่ค่ะ ง่ายมาก เกิดอะไรขึ้น <laughs> พอจะทำวิดีโอแล้วรู้สึกว่าอะไรก็สะดุดไปหมดเลยนะคะดิฉันเนี่ย <laughs> โอเค นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอืม เราก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนครบหมดทุกช่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำอย่างเงี้ยไปให้ครบทุกช่องทุกช่องเลย นี่ นี่ค่ะก็จะได้อย่างเงี้ย ไงคะ ไปทีนี้ เราก็มาไล่ทำให้หมดเลยค่ะ มาดูนะคะว่าพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ไปค่ะ โอเค หลังจากเราทำริม ริมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ ชายนี้เสร็จแล้วนะ เห็นไหมคะ เห็นอะไรแปลกๆไหม นี่ไงลูกปัดค่ะ เราจะมาเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าสบายของเรานะคะ ด้วยการเราร้อยลูกปัดนะคะ เป็นยังไงคะนี่ สวยขึ้นมาเลยใช่ไหม มานะคะ นี่ลูกปัดของดิฉัน ดิฉันจะร้อยให้ดูนะคะ ว่าร้อยแบบไหนนะคะ นี่เข็ม ได้เบอร์ ไม่ใช่เบอร์ค่ะ สีเดียวกับผ้าสบายของเรานะคะ ผ้าสบายสีขาวเราก็ใช้ได้สีขาวนะคะ หรือจะใช้สี อะไร สีแดง <laughs> ล้อเล่นนะคะ <laughs> อ่า นี่ค่ะนี่ นี่นะคะ วิธีเราร้อย อ่า ลูกปัดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ด้ายซัมเมอร์ อ่า เบอร์ เบอร์ยี่สิบที่ดิฉันแนะนำที่ อ่า นะคะ เราต้องรีดก่อนนะคะ ซัก รีดซะก่อน ก่อนที่เราจะมาใส่ลูกปัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราร้อยลูกปัดไปแล้วเนี่ย เราจะรีดไม่ได้นะคะ แต่ของดิฉันนี่เป็นด้ายคอตตอนค่ะ เพราะดิฉันคงไม่รีดอ่ะ เพราะว่ารีดยังไงก็คงจะไม่ไปไหนอะค่ะ อ่า ส่วนของดิฉันนี่เป็นด้ายคอตตอนนะคะ ถ้ารีดก็คงจะไม่ไปไหนอะค่ะ แต่ว่าดิฉันก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าความสวยเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ดิฉันจะร้อยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ดิฉัน ดิฉันผูกนะคะ ผูกปลายเชือกแล้ว ผูกปลายด้ายแล้วนะคะ นี่ดิฉันผูกปลายด้ายแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็มาร้อยนี่เลยค่ะ แล้วก็คล้องค่ะ คล้องเก็บ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะปลาย แล้วก็ร้อยลูกปัดเลยนะคะ นี่อุ๊ยเข็มเกือบเล็กไปเห็นไหมคะดิฉัน <laughs> เข็มเกือบเล็กอ่ะทีนี้เราก็มานี่เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยมาใส่ตรงกลางนี่เลย นี่ค่ะ แล้วก็ร้อยกลับมาสักสองรอบนะคะกัน นี่ร้อยกลับมานะคะ สักสองหรือสามรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ กันกันเหนียวค่ะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นนานๆอ่ะเผื่อว่าด้ายเราจะหลุดนะคะ นี่แล้วก็ร้อย นี่สามรอบแล้วแน่นแล้วค่ะ ดิฉันแล้วก็เก็บได้เลยนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ แค่นี้เรียบร้อย เก็บปลายได้นิดนึง กรรไกรตัดค่ะ ชึบ นี่ แล้วก็ร้อยเส้นต่อไปผูกปลายด้าย ทำจนครบหมดทุกดอกเลยนะคะ แล้วผ้าสไบเราก็จะสวย อ่า ดิฉันจะทำให้ดูอีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ร้อยได้ ร้อยลูกปัดของเรา นี่ค่ะ แล้วก็ผูกกลับมาอีกสักรอบหนึ่ง อ่า เย็บ เย็บกลางสักรอบหนึ่งนะคะ คล้องขีดตรงนี้สักรอบหนึ่ง คล้องลูกปัดอีกรอบหนึ่ง เพื่อเขาจะได้ แน่นๆนะคะ นี่ อ่า ทีนี้เราก็ค่อยเก็บปลายด้าย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย อ่า ตัดได้ ชึบ นี่ เห็นไหมคะ เป็นยังไง สวยขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เห็นไหม ทีนี้เพื่อนๆก็ยาวๆไปเลยนะคะ ถักกันยาวๆไปเลยนะคะ ชอบไหมคะผ้าสไบ ลายนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ช่อง Sabainang ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นด้าย summer เราต้องรีดก่อนแล้วค่อยมาร้อยลูกปัดนะคะ โอเค ฝากกดติดตามให้ช่อง Sabainang ด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ